<laughs> ทันใดนั้นทุกคนในเรือนต่างขนหัวลุกซู่ไปทั้งตัวไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาฟังนิทานเรื่องตำนานท้าวหัวข่อหล่อค่ะ กลางลุ่มแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ ในคืนเดือนดับที่ไร้แสงจันทร์ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านต่างพากันปิดประตูบ้านแน่นหนา และสั่งห้ามเด็กๆห้ามออกนอกเรือนโดยเด็ดขาด อย่าออกไปไสเด้อสูระวังท้าวหัวข่อหล่อมากินตับเด้อ เพราะค่ำคืนนี้ ไม่ควรออกไปท้าทายชะตากรรม <laughs> มีคำเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น หากใครเดินเข้าไปใกล้แม่น้ำในคืนเดือนดับ <laughs> จะได้ยินเสียงหัวเราะก้องกังวาน และจะเห็นหัวมนุษย์ลอยอยู่กลางแม่น้ำ ดวงตาแดงเพลิงจ้องทะลุถึงขั้วหัวใจ เด็กๆพากันเรียกสิ่งนี้ว่า หัวข่อหล่อ เพราะใบหน้าของมันงดงามจนแทบจะละสายตาไม่ได้ แต่ความงามนั้นกลับซ่อนความน่าขนหัวลุกเสน่ห์ที่เย้ายวนพร้อมจะพรากวิญญาณผู้มองดูให้จมหายไปกับสายน้ำหลายสิบปีผ่านไป มีหนุ่มสาวใจกล้าหลายคนพยายามท้าทายตำนานแต่ไม่มีใครกลับมาเล่าเรื่องได้อีกเลยบางคนถูกพบเป็นศพที่ริมตลิ่งบางคนหายสาบสูญไร้ร่องรอยเหลือเพียงสายลมที่พัดแผ่ว เหมือนเสียงหัวเราะยังคงก้องสะท้อนอยู่ในค่ำคืน คืนนี้ ลมเย็นเยือกกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เด็กๆที่มองออกไปทางหน้าต่าง เงานั้นกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อม และแล้วเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้น <laughs> ทันใดนั้น ทุกคนอยู่ในเรือนต่างขนหัวลุกซู่ไปทั้งตัวไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรงๆและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตำนานท้าวหัวข่อหล่อก็ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า ของผู้เฒ่าอีกต่อไปแต่มันคือคำเตือนอันต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าสงสัย โปรดติดตาม อี พี สอง ค่ะ